สวัสดีจ้า มื้อนี้วันที่ 12 มิถุนายนนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของไผ่พงศธร มื้อนี้ก็อวยพรให้ไผ่มีความสุขหลายๆเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ความคิดความฝันต่างๆ ที่ตั้งใจและลงมือทำแล้วนี่ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป บ่ว่าสิเป็นกาแฟไผ่ บ่ว่าสิเป็นรถแห่ บ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงต่างๆ หรือความฝันทุกๆอย่างเลย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ซุอย่างเด้อ เพลงออกมาก็ขอให้โด่งดังโด่งดัง มีแฟนเพลงติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดจ้ะ ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปในทุกด้านเลย Happy Birthday จ้า
Happy birthday to you. We wishing all the best for you. Happy birthday to you. And all your dreams and wishes may come true.